ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับผมอีกแล้วนะครับผม ช่องเจมส์น้อยครับ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง แอล สี่ ห้า ครับ หลังจากที่ซ่อมเกียร์สองแล้วครับ เบิดไปหมื่นกว่าบาทนะครับผม ครับโดยเท่าพ่อครับมื้อนี้เท่าพ่อจัดเองครับไถปลูกมันครับ ดินทรายไถง่ายๆครับ ตัวนี้ตั้งผานบ่ทันได้นะครับ เป็นคู่ครับ เอาคู่มานำครับ แต่ข้างในเป็นนักเรียนครับ มันเรียบอยู่กำลังเรียบข้องเดียวครับ <laughs> นี่เกียร์สองนะครับ ความเร็วของเกียร์สอง แอล สี่ ห้า ดี ไอ นะครับ สี่ห้าตัวใหม่กับตัวเก่าต่างกันหม่องใดครับ หลายคนอยากรู้ว่ามันต่างกันหม่องใด ถ้าสิแนมเบิ่งตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ อันดับแรกเลยครับ จะเป็นไต่พวงมาลัยครับ สีดำครับ ตัวสีดำอะตัวเก่ามันสิสีแดงนะครับ ตัวเก่ามันเป็นสีแดงนะครับ จะบ่เป็นสีดำแบบนี้ แล้วต่างกันอยู่ความเร็วของ control หน้าครับ ใบมีด รุ่นเก่านี่จะช้าครับ จะช้าบ่แม่นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่นี่จะเร็วครับ ดี ไอ นี่จะเร็วครับ ตัวเก่านี่จะเป็น สี่ห้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ซื่อๆครับ ตัวนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ มันจะเพิ่มความเร็วมาครับ แล้วก็เป็นไต่พวงมาลัยเป็นสีดำคันนี้ผมซื้ออยู่ประมาณเจ็ดแสนสามครับ รวมใส่งวดเบ็ดเสร็จ เจ็ดแสนสาม อุปกรณ์สามชิ้น มีใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผาน แล้วก็โรตารี่ถังปั่นนะครับ เจ็ดแสนสาม ดาวเก้าหมื่นครับ ใส่งวดเดือนละพัน ปีใหญ่แสนสี่ครับ ใส่อีกจักปีบ่นี่ ผมจำบ่ได้นะครับ คันนี้จะช่วงนั้นผมออกมานะครับ ได้ออกงานทุกมื้อเลยครับ ปีแรกได้สามแสนครับ ปีแรกที่ออกมาครับเฮ็ดงานได้สามแสนเป็นคันที่สองของหมู่บ้านครับ คันแรกจะเป็นสามหกครับเพิ่นเป็นรถบ้านเจ้าของดอกครับ แบบออกมาบ่บ่บ่ค่อยได้รับงานนะครับ แต่ผมออกมาผมอยู่ป หกครับ ผมรับขับรถอยู่ป หก อายุสิบสองปี ตอนนี้อายุปัจจุบันผมยี่สิบสามนะครับ ผมขับรถมาสิบกว่าปีแล้วครับผมก็ตอนนี้เหลือเปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่าครับ กับกรองน้ำมันเครื่องครับ เห็นบ่ผมบ่บ่ทันได้ใส่อั่นฝาข้างมันนะฮะ เพราะว่าช่างตอนนี้เฮ็ดห้าสิบอยู่ครับ ช่างเปลี่ยนซีลห้าสิบอยู่ อ่า ตอนนี้คือ จะเอาข้างหน้าขึ้นอีกนะครับ เป็นร่องอยู่ มันยังเป็นคุยอยู่นะครับ ต้องดันข้างหน้าขึ้นอีก สังเกต นี่ก็ได้ครับ มันบ่คมครับ มันหลุด มันหลุดนะครับ มันบ่กด ผานเขาเอิ้นว่าผานมันบ่กดหลัง เพลาไฮดรอลิก ซื้อในศูนย์นี่สอง น่าจะเป็นสองพันหกครับ เพราะว่า คลิปล่าสุดที่ผมถ่ายให้เบิ่งอะครับ ที่ผมซื้อใบมีดด้านหน้าใหม่ ผมถ่ายให้เบิ่งนะฮะว่าถ้าพอขับอะ มันเป็นคลิปสุดท้ายครับ เป็นมื้อนั้นแหละ เพลา เพลาไฮดรอลิก ยกหางครับ หัก หักนะครับ หัก ก็ผมสั่งในเพจนะครับ เพจ เพจเดิมครับ กับใบมีดเลย พันห้าร้อยบาทครับ ฮอดบ้านเก็บเงินปลายทางคือเก่า ถ้าอยู่ร้านก็สองพันหกครับ ส่งอยู่สามเทื่อครับ มาสามเทื่อ จั่งถูกต้องครับ เพราะว่าของ แอล สี่ห้า นี่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันบ่ได้เจาะรูครับ ข้างใหญ่ข้าง เขาเอิ้นว่าข้างสั้นนะครับ ข้างสั้นนี่มันบ่ได้เจาะรูครับ มันเป็นแค่รูเดียวของ แอล สี่ห้า นะครับ มันบ่แม่นสามรูคือรุ่น สามหก สี่เจ็ด นะครับ มันจะต่างกัน ส่งมาครั้งที่สามครับ จั่งได้ <laughs> จั่งถูกต้อง เกียร์สองสบายครับ สี่ห้า มื้อหนึ่งยี่สิบห้าไร่ครับ ออกงานหกโมงเช้า ประมาณทุ่มหนึ่งเข้าบ้านนะครับ ยี่สิบห้าไร่ได้แน่นอน เบิดน้ำมันประมาณแปดร้อยครับ เอาข้างหน้าขึ้นอีก
ตั้งไว้แล้วล่ะ
ยังยังใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ววางเลยแล้วงานนี่พอดีแหละเดี๋ยวข้างหน้าขึ้นอีก ไป ตั้งหางไปนำนะครับ ผมบ่ได้ดันแขนกลางนะครับ ถ้าดันแขนกลางเนี่ยรถมันจะบ่เป๋นะครับ แต่แนวเบิ่งแนวนี้ก็เรียบครับ เรียบดีอยู่ กะแถวนี้รถที่เขาออกมาก่อนผมนะครับ บางคนก็ตั้งหางยังบ่ทันเป็น <laughs> บ่แม่นผมเว้าเล่นครับ เว้าอีหลีนี่แหละ บางคนไปซื้อผานมา ไปเอาผานบุกเบิกครับ ผานเจาะรูครับ มาใส่กับผานนี่แหละ เวลาไถเป็นจั่งใด มันก็เป็นคู่กันแท้เนาะครับ มันก็ตั้งหางบ่ได้ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเบิดเลยครับ คันเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเบิดทั้งห้า คันสิเอาผานแบบผานม้างนะครับ ผานบุกเบิกแบบเจาะรูมาใส่ ผู้ใดกำลังคิดสิใส่ครับ ผมแนะนำอย่าใส่เลยครับ ผมเคยใส่มาแล้ว สับเฟืองบ่ขาดครับ หนักรถพร้อม ถามว่าดินแข็งลงบ่ ดินแข็งนี่ลงดีครับ ดินแข็งนี่ลงดี แต่ว่าหนักรถครับ ผานมันบ่โกบนะครับ แล้วก็บ่กบเฟืองนะครับ เฟืองนี่ไถแล้วเฟืองสิอยู่ข้างเทิงเลย จะบ่กบเฟืองลง ผมเริ่มรับงานเอง แบบงานดุดงานไถ แบบงานดุดแล้วก็เก็บงาน งานเองนะครับ เก็บงานเป็นจั่งซี้ ช่วงสองปีที่ผ่านมาครับ ผมเริ่มเก็บ เก็บงานเองเลย รับงานเอง ไล่ดินเอง อ่านงานเองทุกอย่างครับ เพิ่งสองปีที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนก็บ่กล้าดอกครับ เดี๋ยวนี้บ่ งานละหมื่นสองหมื่นมาครับ เดี๋ยวสิรับให้ <laughs> เวลาไปเฮ็ดงานครับ เวลาเราไปรับงานนี่ ผมจะรับแบบ รับไว้หลายหลายแบบคิดว่าเฮ็ดหลายมื้ออะครับ ประมาณสองมื้อแล้ว เออ ประมาณคิดว่าสองมื้อแล้วจั่งซี้นะครับ แต่ตามจริงผมเฮ็ดแค่มื้อเดียว คือถ้าเราอ่านงานขาดมื้อเดียวครับ แต่ถ้าเราอ่านงานบ่ขาดก็ประมาณสองมื้อ อ่านงานขาดนี่คือเรารู้ว่าดินนี่ต้องไล่ไปจุดใด หม้องใดหม้องใดจั่งซี้นะครับ ถ้าอ่านงานบ่ขาดก็คือ ดุดไปบ่มีหม้องแล้วครับ ดุดอยู่หั้นล่ะ ดุดบ่มีหม้องแล้วพอเทื่อ งานนี้ก็อยู่ไร่กว่าครับ ไร่กว่ากว่า สี่ห้านี่ยกหางสูงนะครับ นี่ตั้งบ่ทันสุดนะครับ ตั้งบ่ทันสุดอยู่ ตัวนี้เป็นเพลาไฮดรอลิก สาม เค นะครับ เพลากระบอกไฮดรอลิกที่ยกหางครับ เป็นของ สาม เค ครับ บ่แม่นของคูโบต้าแท้นะครับ ของคูโบต้าแท้มัน สองพันหก ครับ ซุมื้อนี้ผมบ่ค่อยใช้ของแท้ดอกครับ ผมใช้แต่ของเทียม แท้หรือเทียมหักเท่ากันครับ คือยางรถนี่แหละ ของเจ้าสิเส้นละเท่าใดก็ช่าง ถ้าเจ้าเหยียบตะปูหักคือเก่า หรือรั่วคือเก่า โอ๊ย ผมพูดเว้าผิดนะครับ รั่วคือเก่าครับ ถ้าเหยียบตะปู <laughs> ปีหน้าก็เปลี่ยนดอกยางครับ ดอกยางเบิดแล้ว ดอกยางผมก็สิเป็นเอาดอกเตี้ยนะครับ บ่ได้เอาดอกสูงครับ ของสี่ห้า มันขวดเร็วกว่าห้าสิบครับ ล้อน่ะมันจะฟรีเร็วกว่าห้าสิบ เบอร์เดียวกันครับ ขอบเดียวกัน ราคาอยู่น่าจะ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ประมาณหมื่น หมื่นต้นต้นครับ หมื่นต้นต้นนี่คือ คือคู่หนึ่งนะฮะ คู่หนึ่งน่าจะเส้นละเจ็ดพัน เจ็ดพันมั้งครับ อยู่ในเพจ ในเพจ ในเพจใน Facebook นะครับ หรือว่าอยู่ใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ ยางรถไถ ผมไปเบิ่งนะครับ ดอก ดอกเตี้ยครับ ดอกเตี้ย ดอกใหญ่ เพราะว่าบ้านผมมันบ่ค่อยมีตมครับ ผมต้องเล่นแบบนั้นครับ งานดันส่วนมากผมก็ได้รับแต่งานดันครับ งานดัน งานไถ งานปั่น ดอกสูงบ่ได้สำคัญเลยครับสำหรับผม เกียร์สอง L สี่ห้า ถามว่าเร็วกว่าห้าสิบบ่ ตามที่ผมใช้นะ ผมว่าห้าสิบ ความรู้สึกว่าห้าสิบเร็วกว่า แต่สี่ห้าไถนาแล้วเร็วกว่า ผม ผมก็บ่เข้าใจความรู้สึกของเจ้าของนะ ถ้าเราขับอยู่เทิงรถนี่รู้สึกว่าห้าสิบจะเร็วกว่านะ แต่หน้างานเดียวกันสี่สิบห้าแล้วเร็วกว่า นี่ล่ะหม้องผมบ่เข้าใจอยู่นี่ ในความรู้สึกนะ งานไถผมยอม ยอม ยอมให้สี่สิบห้าครับ งานไถ ตั้งหางง่ายครับ ตั้งหางง่าย แล้วก็รถ รถบ่ค่อยเป๋ดอกครับ ห้าสิบ รถบ่ค่อยเป๋ เอ๊ย สี่สิบห้าครับ รถบ่ค่อยเป๋ครับ มีสองคันก็จั่งซี้ล่ะ <laughs> ถามว่าผม ตอนนี้รถสี่สิบห้านะครับ มีเวทคู่หนึ่งครับ แล้วก็น้ำครึ่งล้อครับ มีน้ำครึ่งล้อนะครับ ใส่น้ำไปครึ่งล้อครับ ถ่วง เพราะว่าดอกยางมันเบิดแล้วครับ ผมก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ครับ ผู้ใดบ่มีเวทก็ลองใส่น้ำก็ได้ครับ น้ำครึ่งล้อ การที่ใส่น้ำครึ่งล้อนี่ให้เราตั้งล้อครึ่งกลาง แล้วก็เอาน้ำให้หัวจุกนะครับ หัวจุกมันอยู่ครึ่งกลาง แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นเก็บหัวงานนะครับ เพิ่นเก็บหัวงานแบบใด ถ้าข้างพู้นมันเหลือน้อยข้างนี้มันเหลือหลายนะครับ คือผมน่ะ จะบ่ บ่เก็บเทื่อเดียว จะ จะบ่เก็บ เก็บแบบคล้ายคล้ายว่า คือให้มันแล้วพร้อมกันนะครับ ถ้าฝั่งนี้เหลือหลายคือผมต้องถอยเอาฝั่งนี้ให้มันแล้วก่อน ฝั่งนั้นผมจะบ่ไถครับ จะจ่งไว้ประมาณคลองหนึ่งครับ แล้วร่องกลางมันสิอยู่หม้องกลางพอดี แล้วเวลาปีรอบ รอบหน้าที่เรามาไถครับ นามันจะเสมอครับ แต่ถ้าเราไถสุดไปเลยบ่ได้นะครับ ร่องกลางมันบ่ตรงกลางครับ มันเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา บัดพอเวลาคนมาจับ รอบหน้าเรามาจับ จับไถกลบเข้านะครับ นาบ่เสมอครับ ตอนนี้ก็ไถนาเกือบสามร้อยไร่แล้วครับ เกือบสามร้อยไร่แล้ว เป้าหมายปีนี้พันไร่นะครับ จะได้บ่ <laughs> ตอนนี้งานแถวบ้านผมจะเบิดแล้วนะครับ แถวตำบล ตำบลคูบอะครับ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ จะเบิดแล้วครับ ก็อีกจักหน่อยผมก็นี่ครับ อีกสองสามมื้อผมก็ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปทางบ้านขาม บ้านเทิน บ้านพะลำครับ แถวตำบลบัวน้อย อำเภอกันทรมครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ งานอยู่พู้นผมก็ประมาณสี่ร้อยกว่าไร่ครับ มาเรื่อยเรื่อยครับงานครับ ปีนี้ถือว่าหมานแต่หัวปีแรง บ่มีผู้ใดไถได้หลายปานนี้ดอกครับช่วงต้นปี เดือนนี้ก็วันที่ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราครับ ผมไถนาเดือน ประมาณเดือนหนึ่งครับ เพราะว่าเดือนธันวา เดือนธันวาเรา เราลงงานนะครับ เดือนธันวา นี่นะครับ เหลือร่องสุดท้ายจะบ่ไถไปนะครับ เพราะว่าหยัง เราต้องมาเก็บหัวงานฝั่งนี้ก่อนครับ หัวงานฝั่งนี้ให้ได้สามร่องนะครับ ให้ได้สามรอบก่อน เราไถออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไถถม ถมเข้าครับ เราอย่าไปไถกลบนะครับ อย่าไปลักไถเขา ถอยช้านะครับ สี่ห้านี่ถอยช้า ในมุมนี้เราก็ต้องดัน ดันถมให้เขานะครับ ดันถมให้เขาให้มันเสมอครับ นี่ครับ เวลาไถครับ จะบ่ร่องผานแรกนะครับ ผานแรกจะบ่ถึงมุมครับ ผานที่สองก็เยื้องๆ ผานที่สามก็เกือบสุดกันแท้นะครับ จะบ่มีร่องในมุมนะครับ นี่คือสูตรไถที่ผมคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ ประมาณห้าปีที่ผ่านมาครับ ผมคิดค้นมาได้นะครับ เพราะว่าซุเทื่อนะครับ มุมนี้เขาเจ้าจะบ่ บ่เก็บซ้อนสามนะครับ เขาเจ้าสิไถถมเลย เขาเจ้าบ่ทันรู้สูตรครับ บัดนี้ก็เริ่มเริ่มมาครับ บัดพอรู้สูตรเก็บมุมแล้ว แล้วก็แต่ว่าถอยยัง ยังถอยสุดอยู่ร่องแรกครับ ก็สูตรนี้ผมเพิ่งได้มาครับ ก็เพิ่งได้มาเอง ก็ฝึกเองเจ้าของครับ บ่ได้ ช่วงนั้นก็ผมบ่ทันได้เบิ่ง YouTube บ่ทันได้อิหยังนะครับ ก็ฝึกเองทุกอย่างหมดทุกอย่างนะครับ ไถไปเรื่อยเรื่อยครับ เลียนแบบทุกอย่าง แต่ก่อนนี่ผมบ่ให้มีรอยรถครับ ขึ้นคันนายังลงมาเอาตีนมาลบรอยครับ คือร่องกลางนี่เพิ่นแล่น แล่นเร็วไปนะครับ เราต้องแล่นช้ากว่านี้ สำหรับผมนี่ร่องกลางนี่ผมแล่นช้าสุดเลย คือร่องกลางมันจะบ่เลิกครับ ร่องกลางนี่ห้ามแล่นเร็วนะครับ ตัวนี้เพิ่นเหยียบอย่างมันเลยครับ อ่า ร่องกลางโค้งพร้อมครับ <laughs> เลาตั้งหางเองครับ คันผมตั้งหางมันบ่เป๋ดอกครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่ามันยาวนะครับ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม